สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่หมอจะมี pick a card นะคะมาให้เราเล่นกัน โดยที่ในหัวข้อวันนี้นะคะจะเป็นคุณนะมีเกณฑ์ที่จะแต่งงานหรือเปล่านะคะ โดยที่พี่หมอมี 3 กองให้เราเลือกนะกองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 นะคะ พี่หมอจะให้เราเลือกก่อนนะว่าเราดึงดูดกับกองไหนมากที่สุดนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ กองที่1นะคะ คนที่เลือกกองที่1เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะแต่งงานสูงมากๆนะคะ 80-90% เลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสร้างครอบครัวนะคะ มีลูกน้อยนะ ครอบครัวอบอุ่นนะคะ ราบรื่นดีเลย แล้วก็จะได้คู่ครองที่สม่ำเสมอเอาใจใส่เรา แล้วก็คอย support นะคะ ต่อมาคนที่เลือกกองที่2นะ มีเกณฑ์ที่จะแต่งงาน 30-40% นะคะ เนื่องจากเราเองเนี่ยเป็นคนที่รักอิสระไม่ชอบความจู้จี้จุกจิกนะคะ หรือบางคนอาจจะเคยมีประสบการณ์ความรักที่ไม่ค่อยสมหวังมาก่อน เลยรู้สึกว่าอยู่คนเดียวเนี่ยจะรู้สึกว่าชิลๆกว่านะคะ มีความสุขมากกว่า แต่ในบางคนนะที่เลือกกองนี้ก็คือกำลังใช้ความกล้าที่จะออกจากกำแพงในใจของตัวเองนะคะ ออกจากอดีตทิ้งอดีตแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งใหม่ได้อยู่นะคะ และกองสุดท้ายนะคนที่เลือกกองที่3นะคะ มีเกณฑ์ที่จะแต่งงาน 60-65% นะคะ เนื่องจากตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่ละเอียดอ่อนนะคะ ในการเลือกคู่ครองมากๆนะ การที่จะเลือกใครเนี่ยมาเป็นคู่ครองมาแต่งงานนะคะ เราจะต้องเลือกคนที่เข้ากันได้ดีนะคะ ใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้กันค่อนข้างนานนะ มีเกณฑ์ที่จะแต่งงานช้าหน่อยนะคะ แต่ว่านะก็จะได้คู่ครองที่เราต้องการ แล้วก็คู่ครองที่เรารู้สึกว่าใช่สำหรับเราด้วยนะคะ แต่งงานช้าๆแต่มั่นคงดีเลย ก็ยังไงนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ พี่หมอด้วยนะ ชื่อว่าแบร์ดวงนะคะ โอเค สวัสดีจ้า